วันนี้เข้ากลับสู่ช่วงมิกกี้เมลนะครับ วันนี้ก็เด็กชายธนภัทรพองนะฮะจะมากฎของลูก คำปฏิญาณของลูกเสือสามัญนะครับ ข้อหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวให้พึ่งนะครับ ยังไม่ใช่ข้อหนึ่งด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสามัญ และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน ข้อ3และกฎของลูกเสือสามัญ นะครับ ลูกเสือสามัญคือ ลูกเสือสามัญทำตามลูกเสือรุ่นพี่ ข้อ2ลูกเสือสำรองห้ามทำใจ ห้ามไอ้เนี่ยครับ คือห้ามทำจะตามใจตนเอง นะครับ อันนี้คือกฎของลูกเสือสามัญหรือเรียกง่ายว่ากฎของลูกเสือสำรองก็แล้วแต่นะฮะ จะบอกว่าทุกคนต้องเอาไปดูนะครับ นะ มาติ๊กไว้ก่อนนะ ดีแล้วฮะติ๊กไว้แล้วนะฮะ ติ๊กไว้แล้วว่าถูกทุกข้อนะครับ นะครับ แล้วก็ คำ น้องๆได้นะครับ แบกอาวุธ ไม่ใช่แบกอาวุธ ทำความเคารพ กล่าวคำปฏิญาณ และก็ แบกอาวุธ แล้วก็ซ้ายขวาซ้าย นะฮะ เดี๋ยวพาเดินนะฮะ เดี๋ยวพาเดิน ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายอะไรฮะแล้วก็เวลาตอนที่กลับนะฮะ ซ้ายขวาซ้ายทำอัตโนมัตินะซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายกลับหันหมุนเรื่อยๆซ้ายขวาซ้าย แล้วก็เข้าที่ และก็จะมีคุณครูใหญ่นะครับบอกว่า ก็คือผอ.นะครับจะบอกว่าลูกเสือทั้งหลาย แยก ก็คือ ลูกเสือทั้งหลายแยกก็คือ เลิกกองลูกเสือนะครับ นะ ก็นะครับ ให้จำเอาไว้นะครับเพื่อเราได้เป็นป.4 ป.5 ป.6 จะเป็นลูกเสือสามัญนะครับและป.1 ป.2 ป.3 จะเป็นลูกเสือสำรองเนาะ ถ้าเป็นลูกป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยจะเป็นลูกเสือสามัญแล้วนะครับจะเป็นรุ่นพี่ ให้น้องๆได้ฟังกันแล้วนะครับ นะ น้องๆก็ ต้องทำตามรุ่นพี่ที่ลูกพี่สามัญบอกด้วยนะครับ ไปดูกันนะว่ากฎของลูกเสือสำรองมีอะไรบ้าง 1. ลูกเสือสำรองต้อง ทำตามลูกเสือรุ่นพี่ 2. ลูกเสือสำรอง ห้ามตามใจตนเอง นะครับ ไปดูได้เลยนะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปดูได้เลยนะ ที่ ช่องหนูต้องพิมพ์ไปว่า ลูกเสือสามัญกับลูกเสือสำรอง ซ้อม นะครับหนูจะเห็นเลย แล้วก็กล่าวคำปฏิญาณตนนะครับ หนูจะเขียนเห็นและหนูจะเห็นเลยนะจะไม่มีผิดพลาดอะไรเลยนะ อ่านนะ เนาะ ก็เดี๋ยวพี่นะครับจะเป็นอันนี้นะฮะ คำปฏิญาณตนอ่านให้ก่อนหนึ่งคำปฏิญาณตนของลูกเสือสามัญและลูกเสือสำรอง ด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่าข้อ 1ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อ 2ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสามัญและลูกเสือสำรอง บำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน ข้อ 3และกฎของลูกเสือสามัญและลูกเสือสำรอง นะครับ ใช่เนาะ เดี๋ยวพี่จะเขียนให้ว่าพี่อยู่โรงเรียนอะไรน้องๆอยู่โรงเรียนอะไรพิมพ์มาให้พี่ด้วยนะว่าน้องๆอยู่โรงเรียนอะไร น้องๆอยู่โรงเรียนวัดหรือโรงเรียน อะไรก็แล้วแต่นะ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ